กินข้าวลง มาเด้อพาอยาก กินข้าวล่างเลย
ว้าวดี
เอาลงมาแม่ลูกภาษาลงมาแม่ลูกมาสิคำลงมามาไปหลังหัวหาที่ลงไปมัดเขาเลย มันบ่ายซองมาเด่น มัดเขาปอนเนาะพามาเหลวเหลวง่ายแล้วเขาจะไปให้
แม่จะไปสร้างเขาแล้วเด้
จังให้ลูกจะเกี่ยว
ได้เติบ
แม่บ่ได้เปลี่ยนหลองผมบ่ เรื่องว่า
เกี่ยวต้นนี้แหละเกี่ยวทางหลุมมันสุกเลยจะแนมเห็นวันเกี่ยวมัน
กินข้าวล่างเด้อ
เอาให้ใส่ไปภาษาไปละ เอาสิ่งก่อนโต๊ะกันสิตามกันหัวคน รอเรา ลงตัวนึงลงเกี่ยวเขาก็แม่ อย่างว่าที่หลักเห็ดยังก็ได้บุญทรงย้อนกับข้าวที่ยังลงตัวหลักมันคือ เอาไว้เดี๋ยวอยากลงไปมา หลักนี่หลัก ลงไปหลักเรา
มาเด้อกินสมเด้อค่ะกินบ่ ไปหาหมัดเขาเด้อ แม่มาเด้อค่ะ
กินข้าวล่างเด้
มามัดเขา
มาหมัดเขาเด้อ
แม่ผัวน้ำมัดนะผม มันไม่ได้ผัวเรีย
มีเห็ดยังแหละใส่
เราจะฆ่ายังไง
แม่แม่
เราฆ่าไข่บ่
เขาใคร
จะไปกินนะ
เบิดมันพอฆ่าไข่หาขี้
มัน จะก้อยยังก้อยยัง
มันว่าขี้มันสีไข่
มันผา
มาละซ่องมา
เอาไว้แล้วไว้ค่ะ ในจาน
กินบ่อยมางามดอกเลย มามา
มันกินได้ไหม มันขาย ขาย
เรื่องมันไม่กินมันขาย ขายกินแต่เจ้าผู้เดียวเอ้า เจ้ามันบ่ได้ขายบ่ได้นาว เนี่ยตาโกนลงโกนลง ที่มะขาม
เอ้ยมาผม
ใส่บ่เหิมนะ
ทำไปเลยสม
มีผักเจาะบ่เจาะครับนั่นก็ว่า
มีคะแนน
ใช่กิ่งจะมาเถื่อที่ว่าเหิมเลย
บ่เดิม มันหอยามเหิม
ดีเจมันงีบ่เหิมบ่
พี่น้องเกี่ยวเขาอยู่แล้วโฮมหลาน
กินส้มเตียง
เฮ้ยมาคำสม
กินบ่
อ้าวติง
อาติงกินส้มอาติง
ซักเด้อเก่งหน่อยเด้อ เขามาต้องซัก
เขาอัดวิดีโอก็พากันเว้าเลย ซักเด้อเก่งให้เด้อเขานะ พูดเลย จักว่ายังใครเนี่ยแต่ว่าบ่ได้ด่ากันคือ
ซักเลยออกมาแล้วซัก
เล่นอันสีเขียวเขาก็ยังกองอยู่เอาเหยาะอยู่ในสุก